แก่นจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ ลาบ
ก้อยเสือคั่วค่ะ
ก้อยเสือกว่า โอ้
โอเค
อืมแซ่บไปตั้งแต่ผู้ขายพี่ล่ะ
สุค่ะ
โอ้แม่ค้าซื้อสูเด้อร้านอยู่หม่องใดครับ
เอออยู่บ้านขอนแก่นค่ะ
บ้านหลังจันทร์ ครับ อนุญาตอนุญาตอ่า เบื้องหน้าแม่ค้าสะก่อนเด้อครับพี่น้องบัดนี้ ซื้อไว้อหย่างนะครับ
สุค่ะ
โอ้แม่ค้าซื้อสูเด้อร้านอยู่หม่องใดครับ
เอออยู่บ้านขอนแก่นค่ะ
บ้านหลังจันทร์เปิดนานหรือยังครับเนี่ย
สามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนแล้วอ๋อเมนูเด็ดของเราอะไรบ้าง
อืมย่างเสือค่ะซอยจุ
ย่างเสือ โอ้เจียวฮ้อนอะไรมีไหมครับ
มีค่ะ
โอ้
โอ้ยเลือดกับว่าไปหนึ่งปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ เอา มีทุกอย่างเหรอเอาเดี๋ยวสิให้เบิ้งกันหน่อยเมนูเด้อเป็นพี่น้องเอานี่แหละเมนูลาบก้อยซอยย่างทอดต้มอ่อม ตำ อ่าซื้อร้านนี้ยังก่อนครับนี่
ร้านลาบสารคามค่ะ
อ๋อได้ได้สูตรมาทางไหน
คุณแม่ค่ะ
สูตรแม่ปกติคือมีแต่ลาบอายโสลาบร้อยละเอียดจังทีนะ
ร้อยเอ็ด แสดงว่าแม่เป็นคนสารคามบ่
ค่ะ
เออลาบสารคาม
แมนค่ะร้านลาบสารคามตำบลขอนแก่นจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม อ๋อ
เดี๋ยวถาม
สมสมมุติว่าคนติดตามมานี่ มีส่วนลดให้เขาบ่ครับ
มีค่ะ
มีมีอยู่นะเออบอกว่า มา
จากผักเต็มจานกับขึ้นเรือผักครึ่งหนึ่ง
อ่า โอ้อันนี้เฮ็ดหยังอยู่นี่
อันนี้ก้อยเสือคั่วค่ะ
ก้อยเสือกว่าโอ้พี่น้อง
เจียวห่อนอยู่ไหนเจียวห่อนเจียวห่อนเจียว
เห็นได้กินแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก็ย่างไม่ไหม้ฮ้อนๆแหละครับอ๋อ ร้านนี้เป็นเป็นงัวสาวหรืองัว ผู้
หัวแม่ค่ะ
งัวแม่เนาะโอ้เนื้อ งัวแม่ งัวแม่สาวเหรอวะ
เปิดเปิดเปิดทุกวันไหมหรือว่าปิดวันพระอะไร
อืม
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเนาะอ๋อ
วันพระก็ไม่ปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะวันพระก็ไม่ปิด
อันพันพระต้องปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
สามโมงเช้าถึงห้าทุ่มค่ะ
โอ้สามโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
แสดงว่าเลิกงานก็มา
อ่า
กินได้ใช่ไหมเลิกงานสี่โมงเย็น
ใช่ค่ะ
เลิกเลิกงานมากินอะไรเลยเอาเบิ้งโต๊ะอ่ะโต๊ะ เออมองนางมองหยังเอา
รอยเลือดครับรอยเลือดรอยเลือด
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งกันนะ
รอยเลือดครับรอยเลือด
อันนี้เสร็จแล้วโอ้สีสัน
อันนี้ย่างย่างลิ้นครับย่างลิ้นอ่า
ย่าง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 เอามาเบิ้งกันนะย่าง
ย่างลิ้นครับ
เออ
แล้วก็มีมีส้มตำครับคุณแม่ไปไหนไม่แล้วคุณส้มตำส้มตำ
โอ้ ต้มตำอ่ะ ต้มตำอ่ะอันนี้
อันนี้ตำ
ได้แล้วสามเมนูเดี๋ยวอีกหลายเมนูอยู่
ครับเจียวฮ้อนยังไม่มาเจียวฮ้อนเราจะมีเจียวฮ้อน
อืม โอ้
เปิดอ่า
น้ำเจียวฮอนหกสิบบาท
ขาย ขายมีไอ้ไส้กับเมียขายกันสองคน
ชุดใหญ่สองร้อยบาท
เออ
อืม อ่ามาแล้วมาแล้วเนี่ยอ่าโชว์กล่องนี้ครับโชว์กล่อง อันนี้ลาบ
ก้อยเสือคั่วค่ะ
ก้อยเสือกว่า โอ้
โอเค
อืมแซ่บไปตั้งแต่ผู้ขายพี่ละผมว่าเนาะ
เจียวฮ้อนนะครับเจียวฮ้อนลงเลยเจียวฮ้อน
อืม
มีเจียวฮ้อนด้วยนะ
เออหมอแก้วฮอนด้วยนี่พี่น้องแก้วฮอนมีตะหักตะหัก
อืมน่ารักน่ารัก
อืม เออ
เดี๋ยวมีชุดผักชุดอะไรมาไหม
อืม โอ้อันนี้ขายเป็นโลป่ะครับ
แมนค่ะ
อืม โลจะบาท
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทเนาะ โอ้
มามาตอน
งาม
จะมาตอนบ่ายๆมีครับ
ขาลายมีปะ อ่า
บริการส่งเข้ามา
ขาลายกับมี
ขาลาย
เสียมีมีทุกอย่างครับ
มีอยู่ยัง
แมนครับ
โอเค ขาลายโลโลเท่ากันปะสองร้อยแปดสิบอ๋อ
เท่ากันครับเนี่ยเนี่ยเร็วโลละสองร้อยครับเนี่ยสี่โลละร้อยครับ
อืม ครับเขาเฮ็ดเนื้อแห้งเนื้อหยังขายปะ
มีครับเนื้อแห้งก็มี
นี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อนอ๋อ
เพื่อนเพื่อน
ครับ
ถ้าสั่งเกินห้าร้อยมีบริการ
โอ้เนื้องามๆเด้พี่น้อง
ตอนแรงๆครั่บตอนบ่ายๆมา
อา เออ ขายเองอืม
ครับผม
อ๋อฝากด้วยเด้อพี่น้องผู้ใดแวะมาทางแถวบ้านขอนแก่นก็
ไปได้เป็นโตตรงนี้
ร้านอยู่ซ้ายมือติดกันกับ ไทไชโยอ่าสาขาบ้านขอนแก่นแวะได้เด้อ อ่าแซ่บแซ่บ รับรองอ่าบ่าวเอ็มชิมแล้วล่ะแซ่บอยู่
ว่าขายเอง
อืม
วัววัว
อืม
ครับผมงัวขายเองครับ
อ่างัวขายเองพร้อมโอ้
ครับ
อยากได้เลยอยากได้หม่องใด
แมนครับ
อ่า
เอาเป็นโตก็ได้ครับเป็นโตก็มี
หลังร้านนี่ตีหม่องหนึง บ่ตัดให้หม่องหนึงเด้ <laughs> ตัดให้ตัดให้อีกอีกหม่องนะเออ
เรียกเรียกได้ครับ
เออ เออ อันนี้เนื้องามๆโอ้เนื้องามๆอีหลีเด้อพี่น้อง หลังคนกับบ่กล้าแวะนะ ไปแต่ไปแต่ร้านประจำอ่าลองลองเบิ่งเด้อพี่น้องร้านนี้เปิดไม่ได้สามเดือนแล้วล่ะเฮ็ดแซ่บอยู่
อ๋อ
อืม เฮ็ดแซ่บพ่อค้าก็รอ อ่า น้ำจิ้มอันนี้ชุดผักได้เนี่ย
เออชุดผัก
เออน้ำจิ้มมีสองแบบเออเอา
ค่ะ
อันนี้คือสองร้อยใช่ไหมครับคุณแม่
จ้
อ่าสอง
จะมีเนื้อ
า
ร้อยรวม
อะไรบ้างครับคุณแม่
ที่ตาเห็นนี่แหละลูก
เออนี่ อ่าขาลายป่ะเอาเดี๋ยวขาลาย
ละบัตรขาคนได้คือว่ามาบัตรขา
<laughs> อ่าร้านลาบสารคามเนื้อวัวสดเจียวฮ้องรสเด็ด ก้อยขมต้มแซ่บเจ้าห่อนเบอร์โทรเนี่ยศูนย์หกห้าสามหกสองหกเจ็ดหกหนึ่งเด้อพี่น้อง